ขอแค่มีบัตรเดบิตหนึ่งใบนะคะ กับใบขับขี่ของประเทศไทยก็สามารถเช่ารถขับที่นี่ได้แล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มิดเวย์นะคะ Car Rent ใกล้กับสนามบินนะคะ เราเช่ารถแบบเราไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็ได้นะคะ เป็น debit card นะคะ
ใช่
ราคาไม่แพงมากนะกันนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอารถมาให้เราหนึ่งคัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวใน
ค่ะ
แอล เอ กันค่ะ
ก็เป็นรถของเราวันนี้นะคะ ราคาก็คือแบบ น่ารักมากเลย ก็คือแบบแค่ ยี่สิบสี่ ดอลเอง แต่ว่าเราก็ซื้อประกันเพิ่มเนอะอีกประมาณ สิบห้า ดอลรวมๆแล้ว รวม tax ก็ประมาณแค่ สี่สิบห้า ดอลเอง
เราก็มา เช่ารถได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยจะอยู่ทางซ้ายนะคะ ส่วนของประเทศไทยอ่ะจะอยู่ทางขวา
ครั้งแรกในการขับรถเลนซ้ายนะคะทุกคน ที่ได้เรียนรู้จากการขับรถเมกานะคะ ก็คือที่ปัดน้ำฝนอยู่ขวา ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็เกียร์อยู่ด้านขวามือนะ ก็เลี้ยวขวาผ่านตลอดนะคะ แล้วถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยต้องมั่นใจว่าเส้นสีเหลืองอยู่ด้านซ้ายมือของเราแล้วเราจะไปถูกเลน <laughs> ถ้าเลี้ยวซ้ายมั่นใจว่าไอ้เส้นสีเหลืองอยู่ซ้ายมือนะครับ
Continue on South Highland Avenue for one and a half miles.